ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ ที่2ของเดือนธันวาคม ซึ่งตรงกับขึ้น2ค่ำเดือน1ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราจะมาดูดวงรายวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามสิริมงคล ในวันนั้นเราจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภจะทำอะไรก็จะมีโชคอยู่เสมอ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะไม่มีโชคไม่มีลาภเพราะฉะนั้น การที่เราจะออกจากเคหสถานเราก็ควรจะปฏิบัติกันต่อไปนี้ตามที่คำโบราณท่านได้ชี้แนะแนวทางเข้าไว้ในช่วงต่อไปนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ และท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่านจะได้โชคได้ลาภที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ เรามาดูในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้การงานของท่านนั้นจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักและก็งานเบา เพราะฉะนั้นในท่านทำไปเรื่อยๆไม่ต้องใจร้อนงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีความราบรื่นและจะมีความสำเร็จต่อไปในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของวันนี้จะมีเงินหมุนเวียน เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่ามีเงินไม่ขาดมือในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว จะเป็นสีที่มีเอกลักษณ์มีอำนาจทำตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ท่านอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระวังหลายอย่างรวมถึงอย่าไว้ใจคนคนบางคนนั้นอาจจะพูดดีทำดี ให้เราหลงกลก็ได้แต่พอลับหลังแล้วเขาอาจจะไม่จริงจังอะไรกับเราเขาจะหลอกลวงเรา ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่าวันก่อนๆทำให้ตัวของท่านนั้น แต่อย่าต้องตกใจท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องจ่ายเงินจ่ายทองก็ขอให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีสำหรับความรักความใคร่ท่านใดที่มีคู่วันนี้อาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็เหมาะกับการลงทุนถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไร วันนี้จะเกิดมรรคเกิดผลกับตัวของท่านอย่างมากมาย จะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหากในช่วงของวันต่อไป สำหรับในเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีเงินหมุนเวียนไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ในด้านของความรักในช่วงของวันนี้ ก็รู้สึกว่าความรักจะหวานชื่นกันดีไม่มีอะไรเข้ามาขัดขวางในช่วงของวันนี้ นั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้สีที่เป็นมงคล ในวันนี้ก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะทำอะไรก็ท่านรีบลงมือทำได้เลยการงานของท่านจะมีความราบรื่นจะไม่มีความสะดุดในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้างช่วงนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนในท่านระวังอาจจะมีความคิดเห็น ในเรื่องของการงานนั้นไม่ปกป้อง ไม่สมกันหรือว่าอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันให้ท่านระวังอาจจะมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานการเงินก็รู้สึกว่าดีท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมในวันนี้เขาจะเอามาคืนให้กับท่านท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเรามีคนรักที่อายุน้อยกว่าเราให้ท่านระวังไว้จะมีการถกเถียงในเรื่องของการงานอาจจะไม่ลงตัวกันเพราะฉะนั้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะได้งานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงของวันนี้ท่านจะต้องใช้ความคิดและใช้สมองอย่างมากวันนี้อาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอยู่บ้างในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ จะมีเงินเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงของตอนเย็นๆแต่ตอน เช้าเช้าท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ท่านยังไม่เคยแต่งงานบางคู่ก็อาจจะเจอกันในช่วงของการกินเลี้ยงในช่วงของปีใหม่ในวันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้การงานของท่านนั้นให้ท่านระวังจะมีคนคอยจับผิดในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาให้ท่านระวังไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าไม่เดือดร้อนท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆคนรักคนใคร่ก็ดี ท่านจะทำอะไรก็ให้ความคิดและช่วยกันปรึกษาหารือในเรื่องของการงานถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมหรือสีฟันบุหรี่จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบา วันนี้ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านระวังจะมีคนมาหลอกลวงในเรื่องของการเงินหรืออาจจะมีการขอหยิบขอยืมกับตัวท่านในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใกล้ ในวันนี้ต้องระวังอาจจะมีการทะเลาะกันได้ในเรื่องของการไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานจะไม่ลงตัวกัน และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของเรา จนครบ7วันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีนึกคิดอะไรท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและปรารถนา ให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี